เข้าใจคำว่าสมาธิหรือยัง
ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจแต่ว่าคนที่เข้าใจก็พอมีอยู่ฮะ
เข้าใจว่าอย่างไร
สมาธิเนี่ยเป็นธรรมะในฝ่ายมิสกะก็คือว่าเป็นทั้งกุศลด้วยอกุศลด้วยอัพยากตะด้วยซึ่งสมาธิเนี่ยมีทั้งสัมมาด้วยมิจฉาด้วยฮะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คนทำสมาธิหรือให้เข้าใจสมาธิ
ต้องมีปัญญาก่อนครับอาจารย์คือ
นั่นสิคะ ปัญญามาจากไหน
ปัญญามาจากการฟังฮะ
ปัญญาคือความเข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีใครทำสมาธิ
ไม่มีใครอยู่แล้วครับเพราะว่าธรรมะเกิดขึ้นเพราะปัจจัยไม่มีคนที่จะทำฮะ
ค่ะ ถ้าเข้าใจอย่างนั้น เดนพูดผิดหรือถูก
อาจารย์พูดถูกฮะแต่ประเด็นก็คือว่ามีพุทธพจน์หลายที่ที่ส่งเสริมสมาธิอย่างเช่นว่าสมาธิภิกขเวภาเวถะอย่างนี้ฮะซึ่งคนที่ฟังเนี่ย
แปลก่อนค่ะ
ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจง จง เจริญสมาธิฮะ
ค่ะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องมิจฉาสมาธิหรือเปล่า
ตรัสไว้ครับ
เพราะฉะนั้นเธอจงไปบำเพ็ญมิจฉาสมาธิหรือ
ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าสัมมาสมาธิคืออะไร ถ้าไม่รู้นะคะ เมื่อไม่รู้ต้องเป็นมิจฉาสมาธิเพราะไม่รู้
อาจารย์ครับแต่ถ้ากรณีว่า ผู้ที่มีความเข้าใจแล้วแต่ว่ามีอุปนิสัยที่จะทำสมาธิแล้วก็ทำสมาธิด้วยความเข้าใจถูกเนี่ยแบบนี้อาจารย์ห้ามไหมฮะ
เดี๋ยวดิฉันจะห้ามใครได้คะ ไม่มีการที่จะห้ามเลยค่ะ เพียงแต่ว่าศึกษาธรรมะแล้วเข้าใจอย่างไร ก็กล่าวตรงตามที่ได้เข้าใจ ซึ่ง ทุกคนก็สามารถพิจารณาได้นะคะ ว่าแต่ละคำที่ได้ฟังเนี่ยถูกต้องหรือผิดพลาดอย่างไร ก็ได้ช่วยกันคิด เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจแล้วเข้าใจว่าอย่างไร
คือคำถามคำถามถามแค่ว่าอาจารย์ห้ามไม่ให้ ทำสมาธิใช่ไหมคือคือ
ดิฉันห้ามไม่ได้ค่ะ ตอบได้เลยว่าห้ามไม่ได้
ครับ
ห้ามใครก็ห้ามไม่ได้ ทั้งหมดใครก็ห้ามใครไม่ได้ ไม่ใช่แต่เฉพาะดิฉันห้ามไม่ได้ พูดก็ผิดแล้วใช่ไหม
ครับครับก็เข้าใจตามนั้นฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจอะไรต้องจริงค่ะ เข้าใจเผินๆพูดกันก็ผิดพลาดอีก เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆนะคะ พูดถึงสมาธิพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะอย่างละเอียดยิ่งโดยประการทั้งปวงถึงที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ฟังคำของพระองค์ต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าคำว่าสมาธิคืออะไร ได้แก่ธรรมะอะไร เพราะธรรมะหลากหลายมาก ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าอยากจะทำสมาธิละ เขาให้ทำสมาธิก็ทำแล้ว แต่ไม่มีความเข้าใจเลยว่าสมาธิคืออะไร
อ่าสมาธิคือความตั้งจิตมั่นในอารมณ์เดียว ซึ่งมีทั้งกุศลและอกุศล แต่ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญกุศลสมาธิเนี่ยก็ควรอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นกุศล
ต้องรู้จากการฟังธรรมะแล้วก็เข้าใจถูกฮะว่าขณะใดจิตเป็นกุศล ขณะใดจิตเป็นอกุศลต้องรู้ต้องแยกออกฮะ
ไปสำนักปฏิบัติเป็นกุศลหรือเปล่า
อยู่ที่บุคคลนั้นฮะ
ไม่มีทางค่ะ ต้องตรง ไม่ใช่อยู่ที่ใคร แต่ไปสำนักปฏิบัติ คำว่าสำนักคืออะไร ปฏิบัติคืออะไร ไปสำนักปฏิบัตินั่นคืออะไร
ถ้าหากว่ามีความเข้าใจผิดว่าต้องไปที่นั่นถึงจะเจริญได้ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ก็ไปไงคะ
ฮะ
สำนักปฏิบัติ ถามว่าไปสำนักปฏิบัติเนี่ยผิดไหม
อ่าอาจารย์เคยกล่าวว่าทุกที่สามารถเจริญสติได้ฮะไป
ก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวนี้ก็ได้
ไป ใช่ครับ
ค่ะ เมื่อเดี๋ยวนี้ก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ ก็รู้ว่าอยู่ตรงนั้นเพราะปัจจัย ไม่ใช่เพราะอยากไปตรงนั้น อยู่ในป่า สวยงามมากเลยไปเที่ยว ปัญญาเกิดได้ไหม
อ่าได้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้จำกัดสถานที่ ไม่ได้รู้ด้วยว่าจะรู้อะไร เพราะสิ่งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้น เหมือนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าต่อไปอะไรจะเกิด จะคิดหรือจะเห็น หรือจะชอบหรือจะไม่ชอบ ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ จะรู้ได้ต่อเมื่อสิ่งนั้นเกิดแล้ว ใช่ไหม จะรู้อะไรได้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเกิดแล้ว ใช่ไหม
อ่าครับต่อเมื่อสิ่งนั้นเกิดแล้วและกำลังปรากฏรู้ได้ฮะ
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อะไรปรากฏ ไปสำนักปฏิบัติแล้วจะรู้ไหม
อาจารย์นะคือขอถามว่าทุกที่สามารถอ่าระลึกได้มีนามมีรูปหมด เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะอยู่ที่นี่
ค่ะ ขอโทษนะคะ โดยความเป็นอนัตตา ไม่ใช่โดยความจงใจจะไปที่หนึ่งที่ใด
ใช่ครับอาจารย์หมายความว่ากรณีว่าไม่มีความเข้าใจผิดว่าจะต้องไปแต่ว่า
ไม่ค่ะ โดยความเป็นอนัตตา ไม่ใช่โดยความจงใจว่าจะไปที่หนึ่งที่ใด เพื่อที่จะให้เกิดปัญญา
อ่าขอถามว่าอาจารย์นะคือไม่มีความเห็นผิดว่าจะต้องไปคืออยู่ที่นี่หรือไปหรือไม่ไปเนี่ยก็ระลึกได้เพียงแต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นต้องไปแต่ว่ามีความเข้าใจถูกว่า
อย่าลืมนะคะ เหตุอะไรที่จำเป็นต้องไป
สมมติว่ามีงานหรือว่ามีเพื่อนไปในสถานที่นั้นและไปเนี่ยขณะที่ไปเนี่ยก็มีนามมีรูปที่นั่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ไม่ใช่ไปเพื่อปฏิบัติใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสำนักปฏิบัติคืออะไร
คำว่าปฏิบัติเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง ไม่ใช่เฉพาะวิปัสสนาอย่างเดียวครับหมายถึงสมาธิเนี่ยก็ชื่อว่าปฏิบัติด้วยครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากว่าคนที่ไปแล้วมีความเห็นว่าไปเพื่ออย่างอื่นที่ไม่ใช่ปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยถูกไหมครับอาจารย์
ไปทำอะไร
อย่างเช่นคนที่ไปบางสำนักที่ว่าที่นี่ไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาแต่เราปฏิบัติอานาปานสตินะอย่างนี้ฮะและถ้าไปแบบนี้เนี่ยมีความเห็นผิดไหมฮะ
ค่ะ ทำไมไปปฏิบัติอานาปานสติเพื่ออะไร
คือผมยกตัวอย่างว่าที่อย่างเช่นว่าที่พม่ามีเยอะฮะสำนักที่เขาไปเพื่อ เพื่อสมถะอย่างเพื่อปฏิบัติ การรู้ลมหายใจอย่างเดียวอย่างนี้ฮะ
ค่ะที่ไหนก็คือที่นั่นแต่ผู้พูดเข้าใจหรือเปล่า ว่าไปปฏิบัติ อานาปานสติเพื่ออะไร จะรู้อะไร ไปทำไม
แล้วแต่บุคคลนั้นฮะแต่ว่าคนที่ไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปเพื่อเพื่อให้รู้จักลมหายใจตามที่เป็นจริงฮะ
ต้องการที่จะรู้ลมหายใจใช่ไหมคะ
คือว่า คือถ้าหากว่าเป็นแนวของอ่าการอ่าอานาปานสติเนี่ยจะต้องมีครูบาอาจารย์ฮะซึ่งคนที่ไปเนี่ยเขาก็มี
ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คำของพระองค์ เข้าใจไหมว่าอานาปานะคืออะไร สติคืออะไร และอานาปานสติคืออะไร
อาจารย์ที่ผมพูดถึงว่าเป็นคนอื่นนะฮะแต่ว่าที่ไป
ไม่ใช่ค่ะเราไม่พูดถึงคนอื่นเลยไม่มีประโยชน์คนในโลกนี้ตั้งมากมายหลากหลายความคิดนะคะเพราะฉะนั้นความถูกต้องต้องเป็นความถูกต้องด้วยความหวังดี
อ๋อครับ
ถ้าสมมติว่านะคะเราไม่ได้เข้าใจถูกเลยเราเสียเวลาทุกนาที มานั่งทำอะไรกันฟังอะไรกันแล้วไม่เข้าใจแต่การที่เป็นพูดตรงต่อความจริงทุกนาทีมีค่ามีประโยชน์มากที่จะต้องไตร่ตรองให้ชัดเจนให้เป็นผู้ตรงนะคะอานาปานะคืออะไร สติคืออะไรเดี๋ยวนี้มีอานาปานะไหม
อาอานาปานะคือลมหายใจเข้าและออกฮะสติคือ
เดี๋ยวนี้มีไหม
อามีฮะ
ค่ะ และสติคืออะไร
การระลึกรู้ฮะ
ค่ะ สามารถจะเกิดรู้ที่ลมหายใจได้ไหม
ตอนนี้รู้ได้ฮะ
ทำไมรู้ได้
เพราะว่าลมหายใจ
เอาความรู้นั้นมาจากไหน เอาความรู้ที่จะรู้ลมหายใจมาจากไหน อยู่ดีๆก็เกิดจะรู้ลมหายใจอย่างนั้นหรือ แล้วก็รู้ไปทำไม
อาอาจารย์ฮะคือ รู้ลมหายใจเนี่ยคือ แต่ละบุคคลเนี่ยก็แตกต่างกันไปฮะ
ไม่สนใจแต่ละบุคคลเลยค่ะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำจริงที่ทำให้เข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มีจริงทั้งหมดอย่างละเอียดยิ่งเพราะฉะนั้นไม่มีคำของคนอื่นหรือคนอื่นทำอะไรคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงอานาปานสติว่าอย่างไร เป็นอารมณ์ของมหาบุรุษเคยพบไหมคะ ในพระไตรปิฎก ใครเป็นมหาบุรุษที่จะไปมีลมหายใจเป็นอารมณ์
อ่าอ่าเรื่องลมหายใจเนี่ยมีอยู่สองนัยยะฮะก็คือว่ารู้ความจริงของลมหายใจอย่างหนึ่งแล้วก็ มีความตั้งมั่นที่ลมหายใจอย่างหนึ่งเพื่อให้อ่ากุศลจิตเกิดต่อเนื่องนานๆฮะ
เดี๋ยวนี้กุศลจิตหรืออกุศลจิต
เมื่อกี้คืออกุศลจิตฮะ
ค่ะ ขณะที่เป็นกุศลจิตตอนไหนเป็นกุศล และกุศลอะไร
อ่าตอนที่รู้ว่าความจริงของลมหายใจคืออะไรคือเป็นกุศลฮะ
ความจริงของลมหายใจแค่เรียกว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีลมหายใจเป็นกุศลเหรอคะ
อ่าต้องรู้ถึงความเป็นธาตุครับ
ค่ะเห็นไหมคะ ธาตุคืออะไร
ธาตุคือสภาพที่ว่างเปล่าจากเอ่อสัตว์และชชีวะฮะ
หมายความว่าไม่ใช่เราใช่ไหม
อ่าครับใช่ครับ
ค่ะแล้วสติเป็นสภาพที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าสติไม่ระลึกที่ลมหายใจระลึกที่อื่นก็ได้ใช่ไหม
อ่านัยยะของวิปัสสนาต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
นัยยะอะไรนะคะความจริงวิปัสสนาคือปัญญาที่รู้แจ้งสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าอะไรค่ะกำลังจะพูดถึงอะไรคะเนี่ย สำคัญที่สุดในชาติหนึ่งก็คือไม่ถูกลวง ด้วยความหลงไม่เข้าใจ แต่ว่าต้องเป็นการที่รู้ว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำละเอียดลึกซึ้งที่ต้องไตร่ตรองและอีกประการหนึ่งนะคะที่จะรู้ว่าคำใดเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือคำนั้นเป็นไปเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อต้องการ และจะละได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้ถ้าไม่รู้ก็ต้องการ มีอวิชชาก็มีความติดข้องแต่รู้เมื่อไหร่จึงละเพราะฉะนั้นที่จะละได้ต้องเป็นความรู้จริงๆ
เพราะไม่รู้จึงอยู่มาในลาโลก เพราะไม่รู้จึงเศร้าโศกในสงสาร เพราะไม่รู้จึงเป็นเราเคล้ามานาน เพราะไม่รู้จึงคบผ่านเผาผลาญตน เพราะรู้คุณของพระธรรมจึงร่ำเรียน เพราะรู้ธรรมจึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล เพราะรู้ชัด จึงไม่ใช่ สัตว์บุคคล เพราะรู้ละ ตัวตนจึงพ้นภัย เพราะรู้คุณของพระธรรมจึงร่ำเรียน เพราะรู้ธรรมจึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล เพราะรู้ชัด จึงไม่ใช่สัตว์บุคคล เพราะรู้ละ ตัวตนจึงพ้นภัย